มาจากไหนคะ
มาจากในเมืองสงขลาครับ
สงขลาไกลไหมคะ
ก็แถวมอทักษิณนะครับ
เอามอรังสิตกรุงเทพเหรอ
มอทักษิณครับทักษิณ
อ๋อโอเคขอบคุณนะคะที่มาหา
ใช่ พี่วลังเท่มากเลยครับ
ขอบคุณนะคะที่มาหาพี่ ถึงพี่วรางจะดุแต่พี่นุ่นไม่ดุนะคะ
หุยครับผม
ถ้ามีโอกาสไปเจอกันใหม่อีกนะคะขอบ
<laughs> ครับ
ระวังน้ำหมึกมัน
ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รู้จักหาดใหญ่ไหมคะ
อ่า พี่อ่าไม่ใช่ดิต้องบอกว่า
ขอบคุณนะคะที่มาหา
คู่นี้ชอบกันมากเลยเวลาเล่นดูดูซีรีส์อะครับ
ถ้ามีโอกาส
ใช่ครับ
นี่ปสองปสองเหรอ
ไม่ครับผมดู ผมดูแล้วดูจบแล้วแล้วแบบว่าชอบมากคู่นี้ แบบว่าเชียร์ครับ ครับผม
ขอบคุณนะคะที่มาหา
ครับ
ไว้เจอกันอีกนะ ตัวสูงมากเลยอ่ะ
ได้ครับ มีโอกาสก็เจอกันครับ
เพราะว่าน้องพี่สิบสามไอยพี่สิบห้ายังร้อยห้าสิบกว่าอยู่เลย
ครับผม
ขอบคุณนะคะที่มาหา ถ้ามีโอกาสไปเจอกันใหม่
ครับผม
โอ้ยเล็บสวยจัง ขอบคุณมากนะคะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ เป็นไงบ้างวันนี้
เก่ง
เล็บไม่ได้สวยอย่างเดียว
ไม่ได้สวยอย่างเดียวเนี่ย
คิ้วก็สวย ตาก็สวยจ้า I love you too. ไว้มาเจอกันอีกนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่เกียวซ่า
ว่าไงคะ สวัสดีค่ะ
ชอบหมูแดงพี่มากเลยอ่ะ
น้อง
หมูแดงพี่เท่มากเลย
ไว้เจอกันอีกนะคะ ต้องสักหน่อยแล้วไหม
อุ้ย
สวัสดีค่ะ
ผมก็ขับได้แต่ขับไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อ่า ใช่ครับ แต่ว่าคู่นี้คือแบบชอบมาก
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณนะคะ
ดีครับ พี่มะนาวเท่มากครับ
โอ้ย เราก็เท่นะเราอ่ะ
โอ้ย ผมชอบ ผมชอบดูมากเลยเวลาแบบเล่นซีรีส์กันนะครับ อืม
ครูคะ
ดูทุกตอนแล้วแบบมันยังอินไม่จบอะครับ
โอ้ย
อยากให้ทำต่อ
สงสัยต้องมีภาคสองแล้ว
ใช่
ภาคสองต้องสนับสนุนเยอะกว่านี้
ใช่ครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ เชิญครับ
แถวที่สอง